Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now.
หากคุณกำลังมองหา coin ในเกมฟีฟ่าต้องนี่เลย FIFA Ultimate Team Thailand ส่งรวดเร็วทันใจไม่ต้องกลัวโดนแบนโดนเตือน ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
มาครับ เกมแรกของกองเต้ Fut Birthday เท้าห้า skill move สาม เรามาดูกันนะครับว่าจะโหดขนาดไหน สับไปที อุ้ยจ่ายบอลถือว่าดี โอ้ยจ่ายบอล โอ้โห เฮียไปแล้วหนึ่งที <laughs> โอ้โหแต่แต่จ็อกกี้ก็ยังเหมือนเดิมครับ ไวครับ มาเกเลเล่ ที วาย กับกองเต้วะ โอ้โหเอ็มบัปเป้ล้มอ่ะ เอ็มบัปเป้ล้มไอ้หนุ่ม ของต้องมีเบ้า เอ็มบัปเป้ล้มขนาดนี้ เฮ้ยเฮ้ย กองเต้เพื่อน โอ้โห ออกบอล นี่คือปัญหาของกองเต้ครับ เอา เดี๋ยว แล้วจ่ายมา ลูกนี้ โอ้โห ถึงเปล่า อื้อหือ เฮ้ย แต่แบบ การจ่ายบอลมันแบบไอ้นี่ดีนะ มันแบบ มันลูกมันพุ่งเดียว เออเนี่ย เห็นปะ แล้วสปิน โอ้โห ออกตัวนี่คือโคตรจี๊ด อ่า นี่ไง intercept เข้าไปดี โอ้โห แล้วเติมเกมด้วยดิ เติมเกมด้วยดิ โอ้โห แล้วดูจ่ายบอล โอ้ ไอเฮียพี่โดจ่ายควายมา ไอ้เหี้ย กองเต้ลากขึ้นไปยิงครับผม ลากขึ้นไปยิงครับผม โอ้โห กองเต้ว่ะ เดือดว่ะ เอาจริงคือจากที่เล่นเนี่ยคือมันเกะกะมากนะ กองเต้ดีไหมก็เกะกะตามแบบไอ้นี่แหละ กองเต้อะไม่ได้แบบ ไอ้นี่ขนาดนั้นแต่คือว่าแบบ ก็ใช่อ่ะนี่คือกองหลังที่ผมอ่านี่คือ ซี ดี เอ็ม ที่ผมต้องการครับ แต่ หนึ่งจุดแปด ก็แพงนะบอกก่อน มันออกบอลได้นี่ดิออกบอลสั้นได้อ่ะโอเคเลยอ่ะ แม่งดีกว่า แม่งดีกว่ายาย่าตูเล่ เนี่ยลองดูดิ เฮีย เมื่อกี้คือผมพลาดนะผมออกบอลไม่ดีเองนะ เฮียจ่ายลูกโคตรพุ่งอ่ะ อะไรอะไร โอ้โหวิชาการจ่ายบอลโคตรยอดเยี่ยม แล้ววิ่งกลับไปตำแหน่งตัวเองแบบโคตร โคตรเดือดอ่ะ
Nothing comes of it. It looked promising. thirty minutes to go then. Fine pass from Zidane. Well, deemed to be on.
มันมันคนละ feel กับยาย่านะแต่คือแบบแม่งเกะกะชิบหาย โอ้โหแล้วจ่ายสายก้อยมา อู้ เฮียโคตรเกะกะเลยสัส
N'Golo Kante. Sabitzer.
อู้เลี้ยงบอลติดติดส้นตีนด้วยเฮีย
Cristiano Ronaldo. Well, doesn't have to do it on his own. It's looking promising. Ronaldo! Oh yes, a goal! And a historic moment to boot.
ไอ้เหี้ยพรีดูเบต <laughs> เอาจริงนะคือคนดูกองเต้แม่งยืนตำแหน่งดิมันจ่ายบอลเสร็จปุ๊บมันไปซับเห็นปะเห็นปะเห็นปะ แล้วดูแล้วดูมันแบบ อุ้ย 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 อุ้ยมาดิ
Now let's see what they can do here.
ดูแม่งจ่ายบอลดิ อุ้ย <laughs> โอ้โห ลูกนี้ เอา
Perfectly positioned to take it away. And one minute of stoppage time has been added on.
กูจ่ายบอลเสียแต่กูไปเอาบอลมาได้อะไอ้เหี้ย man of the match ไอ้สัตว์ <laughs> ดูดิ เอ่อ pass สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า pass แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ dribbling drib success rate เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย tackle ห้า tackle ห้าครั้งครับ tackle win ยี่สิบ รีวิวกองเต้นี่ไม่ต้องรีวิวอะไรเยอะไอ้เหี้ยดูแค่มันแบบ มันออกบอลได้ไหมอ่ะ แค่นั้นอ่ะ แล้วมันออกบอลดีด้วยดิ โอ้โห อุ้ย แล้วมึงดูมันวิ่ง ไอสัตว์ปอดเหล็ก <laughs> อุ้ย เชี่ยเอาจัด แม่งพุ่งมาอย่างกับจรวด ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์กองเต้อะจ่ายยกแบบนี้ แม่งจ่ายได้ก็คือจบแล้วนะ กองเต้อะ ถ้าใครเป็นแบบ ถ้าเอา ถ้าเอาจริงๆอะ คือถ้าใครเป็นแฟน แฟนแบบเชลซีอะไรเงี้ย เอาไปยืนคู่ ถ้าใครเล่นแผน สี่สองสองสอง นะ หรือแบบเล่นแผน สี่สองสามหนึ่ง อะ แล้วเอาไปคู่กับ เอนโซ เอน เอนโซ Future Star จบแล้ว ไอ้เหี้ย มึงดูมันจ่ายบอลดิ กองเต้มันมีปัญหาเรื่องจ่ายบอลอย่างเดียวเลย นอกนั้นคือจบแล้ว เนี่ย เชี่ยเดือดจัด แม่งพุ่งอย่างก็แบบ แม่เหล็กอะ เข้าใจคำว่าแม่เหล็กปะ ยังคู่ป็อกบา perfect ไหม ก็ perfect นะ อีกตัวออกบอลคือความจริงอะ แต่มันก็พูดพูดยากว่ะ เพราะอันนี้แม่งจ่ายซ้ายก็ได้ จ่ายขวาก็ได้อะดิ มันของมันดีจริง แต่เองจะหงุดหงิดเรื่องที่แบบ มันตัวเล็กนี่แหละ กูพยายามจะรีวิวกองเต้เกินไปนะไอสัตว์ โอ้โห มึงดูมันไอ้ มึงดูมัน intercept บอลดิ มันเกินไปเปล่า <laughs> ไม่ไหว กองกองเต้แหลกแหลกมาครับดูว่าวับ
Jairzinho. Conte has it. Alexander Arnold. And Conte might take it on. Oh, surely. The game has been turned on its head. They have never stopped believing.
เติมเกมด้วย เรื่องของเรื่องเติมเกมด้วย
Pereira.
โอ้โห
Really good challenge.
ไอ้เหี้ยเข้ามา เข้ามาแบบ เข้ามาแบบเดือดอะเดือดอะเข้าใจคำว่าเดือดปะ
Hanging on to the ball in this
เดือดเลยปะเมื่อกี้นี้
Conte.
แล้วดูออกบอล ไม่เป็นไร เดี๋ยวกองเต้มาเอาให้ นี่ไง <laughs>
N'Golo Conte. Do they mean business on this occasion?
แม่งหย่องแล้ว ตรงกลาง ตรงกลางสู้ไม่ได้แล้วอ่ะ พูดจริง พอกลางเขาไม่ตึงเท่าทีมเมื่อกี้กองเต้เฉยๆดูดิ คุ้มปะล่ะ
Closing down, and now they're on the attack. We've entered the final
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยถ้าไม่ใช่ ถ้าเป็นตัวอื่นนะมึง กูบอกเลย key pass นะครับกองเต้ จ่ายลูกนี้โคตรดีครับ ดู โอ้โห เชี่ยบอลพุ่งไปจรวดไอ้สัสเกะกะจัด เกะกะจัด เกะกะจัด นี่ครับพี่นัทกองเต้เป็นไงบ้าง ดูดิ ก็ key pass สองลูกอ่ะ โอ้โอเคกองเต้ครับ ผมสรุปโดยรวมหน่อยนะครับสำหรับเอ็งโกโลกองเต้นะครับ Fut Birthday นะครับผมต้องบอกก่อนว่าไอตัวเนี้ยมันถามว่ามันดีไหมมันดีมันดีมากนะครับตรงที่ weak foot มันห้านะครับเพราะว่ากองเต้เนี่ยเอาจริงๆจากใจผมเลยนะคือมันมีปัญหาเรื่องเท้าครับเพราะว่า อย่างที่คนทราบกันดีอะว่าผมเองเนี้ยผมเวลาผมเล่นกองกลางหรือแบบอยากได้ ซี ดี เอ็ม อะไรประมาณนี้นะครับ มันจะต้องแย่งบอลได้และจ่ายบอลได้ เพราะว่าตัวผมเองอะผมขึ้นบอลจากตรงกลาง ไม่ว่าจะเป็นแบบต่อบอลตรงกลางเข้าไป หรือแบบจ่ายออกข้าง จ่ายออกปีก จ่ายออกแบ็คเนี้ยมันต้องจ่ายได้และมันต้องมี vision ที่ดี มี vision ที่ดีอย่างเดียวไม่ได้ด้วย มันต้องมี composure ที่ดี แล้วก็การจ่ายบอลต้องดีทั้ง short pass และ long pass นะครับ แล้วตัวเนี้ยเอ็นโกโลกองเต้เนี่ย ตัว Fut Birthday เนี่ยมันก็ตอบโจทย์ผม เพราะว่าคือเอาจริงอ่ะคือทีมผมอ่ะจากที่คนได้เห็นมานะ คือแบบผมก็ลองไปทั่ว ไม่ว่าจะเป็นยาย่ายาย่าเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย ซี ดี เอ็ม เนี่ยแม่งดีอยู่แล้ว แม่ง work อยู่แล้ว ตัวใหญ่ขายาวเข้าคอนเซปต์ของเกมฟีฟ่าแต่มันจ่ายบอลไม่ได้นะครับ ลูกสั้นลูกยาวลูกเบิ้ลบอลเบิ้ลบอลทำไม่ได้เลยนะครับ แต่ว่ากองเต้ตัวเนี้ย แม่งทำได้นะครับผม แม่ง work ตรง weak foot ห้า นี่เลยนะครับผมอ่า stat ไหนหลุมบ้าง stat ไหนหลุมบ้างเหรอ ถ้าใน ความคิดผมนะ shot power หลุม shot power ไม่ถึง แปดสิบสอง นะครับ ยิงไกลไม่ถึงนะครับผม แล้วก็อีกอันนึงคือที่คิดว่า มันไม่น่าจะจริงอ่ะ คือ เอ จี แปดสิบสาม เอ จี แปดสิบสาม ถามว่าตัวเนี้ยเล่นได้ไหม เล่นได้นะ เล่นได้ไม่แย่นะครับผม เพราะว่าอะไร เพราะว่า หนึ่ง คือตัวมันเล็กเนี่ยมันห้าฟุตหกอ่ะ ตัวมันเล็ก ตัวมันเตี้ยนะครับ เอ จี ก็เลยแบบไม่ค่อยส่งผลอะไรกับกองเต้มากนะครับผม แล้วก็กองเต้เป็นตัวที่เล่นง่ายนะครับสำหรับมือใหม่หรือใครต่างๆ แต่ตัวทองเอาออกไปก่อนนะ ตัวทองไม่นับนะครับ เพราะมันช้าเกินนะครับผม กองเต้เล่นง่ายตรงที่มันจ็อกกี้ไวครับ จ็อกกี้ไวนะครับผม เรากดวิ่งบวกจ็อกกี้ไปด้วยเนี่ย ปูดปาร์ตสปาร์ตปูดปูดเลยนะครับผม แล้วก็ ในส่วนของ Intercept Ball Depth Awareness ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ Work Rate เป็นยังไง แล้วก็ Depth Awareness เป็นยังไง แม่งเป็นอย่างนั้นจริงๆ อันเนี้ยคือแบบไม่หลอกตาจริงๆนะครับผม แล้วก็ Stamina เล่นได้ยัน หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีแน่นอนนะครับ Sprint Speed ยาวๆมีปัญหานะ แต่ว่าไม่ไม่ได้มีปัญหามากขนาดนั้น เพราะว่า มันทดแทนด้วยความเร็วเอ่อไม่ใช่ความเร็วเด Sprint Speed อะ ยาวๆอะมีปัญหาแต่มันถูกทดแทนมาด้วย Depth Awareness กับ Work Rate ที่มันแบบต่ำลงมานะครับ Reaction เนี่ย ถือว่า สุด Aggression ถือว่าสุดนะครับสำหรับ เอ็นโกโล กอนเต้นะครับผมถามว่าความเก่งเก่งไหมเก่งนะครับผมแต่ถ้าถามความคุ้ม หนึ่งจุดแปด ล้านมีเวลา หกสิบ วัน เดี๋ยวค่อยทำก็ได้ แต่ถ้าสมมุติว่าใครอยากจับใครอยากแบบอยากลองจริงๆอ่ะไอ้เหี้ยแบบ sixnut แม่งพูดบอกว่าแม่งดีว่ะ แม่งอวยหรือเปล่าวะ FIFA Ultimate Team Thailand ไปซื้อ coin มา หนึ่ง ล้าน และทำได้เลยตอนนี้ coin ถูกนะครับ ใช้ส่วนลด sixnut นี่ลดไปอีกนะครับผมสำหรับเอ็นโกโลกองเต้นะครับ ถ้าจากใจผมผม ผมให้เลยอ่ะผมผมชอบมากสำหรับเอ็นโกโลกองเต้นะคือรีวิวกองกลางตัวรับเนี่ยมันจะรีวิว อย่างอื่นมากไม่ได้ ในส่วนตัวผมนะผมคิดว่า แม่งต้องแย่งบอลได้แย่งบอลดีปั๊มบอลฉลาด มี reaction ที่ดีเวลาแบบลูกคูกิกมี aggression มาช่วย reaction มาช่วยแล้วต้องออกบอลได้ดีนะครับแล้วกองเต้แม่งตอบโจทย์จริงๆนะครับก็จะประมาณนี้นะสำหรับรีวิวเอ็นโกโลกองเต้ Fut Birthday นะครับ มันแพงมันแพงแต่มันก็คุ้มอยู่ในความคิดผมนะครับผมก็ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับผม stream สดอยู่ใน YouTube สี่ทุ่มเป็นต้นไปอยากเห็นรีวิวตัวไหนอยากเห็นผมทำรีวิวตัวอะไรบอกกันมาได้ถามกันเข้ามาได้คอมเมนต์กันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำออกมาให้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ